ฮะ เสียงอะไรน่ะ ไปดูห้องกัปตัน ต้องดู เราอยู่ตรงแกนโลก ฉันมาขับผิดทางเหรอเนี่ย น่าจะถึงแล้ว ทำยังไงดี ใช่ ออกซิเจน ออกซิเจน ฉันต้องไปดูออกซิเจนแน่ๆ ไม่ ออกซิเจนรั่ว ออกซิเจนไม่มีแล้ว ยังไงดี กลับมาที่มันเลย ใช่ ออกซิเจนยังเหลืออยู่นี่นะ นี่ไง ออกซิเจน จุ๊บ เอาออกซิเจนไปเติมก่อน ให้ทำยังไงดี ทำยังไงดี โอเค ทำยังไงดีน่ะ ทำยังไง นึกสิ นึกสิ นึก ฮะ เวลานับถอยหลัง ทำยังไงดีเนี่ย ฉันต้องออกไปแล้ว เฮ้ย ไม่ เวลาจะนับไปแล้ว จะถึงนู่นแล้ว ทำยังไงดี เนี่ย ลงไป ทีนั้นไม่พัง ถ้าพังนี่แย่เลย ลงไปล่าง บายมาก เกือบไปแล้วล่ะ โอ๊ย โอ๊ย ปวดท้อง โอ๊ย โอ๊ย ปวดท้องจังเลย ลูกฉันล่ะเนี่ย สวยจังเลย จะถึงโลกแล้ว โอเค ในที่สุดก็ถึงโลกสักที เย้ ฮะ ในที่สุดฉันก็ออกมาได้สักที เกือบไปแล้วล่ะฉัน อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว หายแต่ตัวเธอมองว่าเราจะหลงชายแพนด้า และเธอทำไมต้องกลัวฉันเม ด้วยและทั้งใจครั้งแรกที่ได้เห็นดู เธอช่างงดงาม ทุกคราบที่มองแล้วมองมันสด ใส ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ เมื่อไหร่ฉันจะหา ออกมาจากโลกแล้ว และฉันต้องมาทำอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วเนี่ย หรือมัน ไว้เกได้ โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงหาได้เนี่ย รำคาญ รำคาญ ไอ้นุ่ง ก็ไอ้นุ่ง ฉันละเหนื่อยใจเหนื่อยใจลงมาจากโลกแทนที่จะได้พักผ่อน ต้องมาเอาผ้าขนหนูออกอีก เฮ้ยลำบากจริงๆ ลำบากมากเลยเนี่ย ลงมาจากโลกที่จะได้พักผัดพักเผ็ดพักผัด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 เผ็ด ใช่ ถ้านั้นจบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย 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 ไหนอะบ๊ายบาย บ๊ายบายอยู่ไหน มีเต้นแล้วอีดอก วะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย